โอเคครับเจครับพูดถึงความพร้อมของร่างกายตอนนี้หน่อยครับผม
ครับก็แน่นอนว่าผมแข่งมา เมื่อ2วันที่แล้วนะครับก็แน่นอนว่าวันนี้อาจจะ recovery ก่อนนะครับ
ครับการได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมตรงนี้มีความกดดันหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติที่ทางคุณแป้งแล้วก็ทางสตาฟโค้ชไว้ใจนะครับแต่ว่าก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นแล้วก็ได้รับหน้าที่เพิ่มเติมคือเป็นกัปตันครับก็จะเป็นให้ดีที่สุดครับ
ครับเราห่างหายจากทีมชาติไปประมาณ2 ปีความรู้สึกความกระหายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกกระหายที่จะช่วยทีมชาติได้รับชัยชนะ
ครับเป้าหมายในครั้งนี้นะครับผม
แน่นอนครับว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามาครั้งนี้คือเรากลับมาเอาแชมป์ครับ
ครับเกมเมื่อวานได้ชมไหมครับผม
ก็ได้ดูครับดูอยู่ที่โรงแรมครับ
ครับพูดถึงเกมเมื่อวานหน่อยครับ
ผมว่ามันเป็นเกมที่ยากแหละครับเพราะว่าติมอร์เขาก็อาจจะลงไปรับมันทำให้ เราต้องพยายามได้ประตูแรกให้ไวเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการจบสกอร์ที่ยังไม่ได้คมมากกว่าครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้3แต้มครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ช้างศึกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับ